ซอมบี้มาจากโอ้ยซอมบี้มาจากไหนมันมาจากไหน มันไอแอมเดอมาจากไหน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่บาสนะผม ก็ผมจะแกล้งแบบหนักๆเลย ให้แบบสะพังอ่ะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น โอเค ไปดูคลิปไปดีกว่า เย่
ไปจากไหนวะ
เฮ้ยขุดกำลังขุดอยู่ครับตอนนี้ ต้องต้องแบบ ต้องแกล้งอย่างนี้ดีกว่าหนึ่งนะ
ซอมบี้มาจากโอ้ยซอมบี้มาจากไหนมันมาจากไหน มันไอแอมเดอมาจากไหนอุ้ยหิว
เฮ้ยโอ้ อันนี้นะต้องหาอะไรแกล้งหน่อย
ผมแต่กลางวันเลยวะ อุ้ย
<laughs> ตาย โอเค เก็บของละ นี่
ตกเอื้อ
<laughs> เอาตายหนึ่ง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
เราเต็มเต็มแล้วนะ โอเค
ขี้ เมื่อกี้เสียงอะไรวะ นอกจากเสียงแอนวิลยังมีเสียงอะไรช็อตๆด้วยท่านผู้ชมอุ้ย
จะแก้ จะแก้ไงดีวะเนี่ย คิดไม่ออกอะ พี่พี่
เฮ้ยลบ
<laughs> แก้โคตรโหดเลย แป๊บผมไปหาหมู่บ้านก่อน โอเค
ตกจากที่สูงใจ
โอเค ผมเจอหมู่บ้าน เอาวะ นี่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 
ท่านผู้ชมครับผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
ไม่น่ารอด ระเบิดระเบิด
อ่ารู้สึกค้าง
ระเบิด <laughs> บอกแล้วสับพังแน่
ค้างรู้สึกค้าง
โอ้โหโทรศัพท์ไม่น่ารอด
โอ้ย
โทรศัพท์พังแล้วนะโอเค
เอ้ยตายตาย
โอ้โห
ตายแน่ๆตายแน่ๆ
เรียบร้อย มืดแล้วอ่ะ
มืดเลย
เออ มืดแล้วทำอย่างนี้ดิ
แอมเดอะมืด
โอเค
ทำไมอยู่ดีๆเกมค้าง
มืดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวต้องหาของเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจ้า skeleton มา ตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟ lag มากเลย แล้วเสียงก็หายไปแล้ว
เกิดต่อหน้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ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 ค้างค้างเกม
โอ้โห
เกมค้างท่านผู้ชม
เอ้ย พอแล้ว
เริ่มกระตุกแล้วกระตุกแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
จะเยอะเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเกมค้างพอพอ
นี่เริ่มค้างแล้วผมเริ่มค้างแล้วเกมเริ่มหน่วงแล้ว
เฮ้ยมันยิงกันเองนี่หว่า อี
เกม เกมหน่วงมากตอนนี้โอ้โหเดินเป็นพิกเซลไม่ใช่เดินเป็นพิกเซลเลยเดินเป็นเฟรมเลย ต้องใส่ ใส่สามเฟรมต่อวิมั้ง
คิดไม่ออกจะแก้ดีวะ อ๋อคิดออกแล้วไป
ซอมบี้เยอะจังวะ
นี่ครับทุกคนเราเราจะขังทำการขังเขาไว้
เกมมันเยอะแปลกๆ เดี๋ยวเราจะไม่ไปยุ่งกับ
ผมจะขังเขาไว้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวพวกแกเป็นลูก มันจะ
อ้าวออกได้เฉยเลย
อะไรวะ
ออกได้ว่ะไม่ทัน
คิปคีเปอร์เวนเออ ตัวเวน
ออกได้โอ้โหไม่ทันละ
อย่า อย่า อย่าอย่ามายุ่ง ออกไปดีเอาวัวไปดีเอาวัวไปดี ใครมันอยู่ในดีดวะ
โอเค
ใครมันอยู่ในดีดวะ
อุ๊ยกดผิดเอาใหม่ ช่างเหอะไม่ขังละไป
มาสู้กันสิโอ๊ยจะตายโอ๊ย โอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยอย่ามาตีอย่ามาตีเราดิเราเราเป็นเพื่อนกันเถอะเราเป็นเพื่อนกันเถอะเป็นเพื่อนกันเถอะอย่าอย่า ฮะ skill
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยไอออมไอออม
เฮ้ย
มึงแกล้งกูเหรอ
เฮ้ยอะไรวะโอ้รู้เฉยเลย
เห็นนะตอนตายเมื่อกี้เห็น skin นะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ออมเฉลยออกมาเถอะน้องชายพี่เห็นนะ skin ตะกี้เห็นนะ
โอ้ ลืมล่องหนหายเอ้า
พี่เห็นนะน้องชาย
ล่องหนหาย ชิบหายละ
อ่านจริงด้วยไอออมจริงด้วยใช่ไหม โอ้ย
ปิ้ว
ไอออมมึงแกล้งกูใช่ไหมใช่ไหมตะกี้ตอนกูตายกูเห็น
ปิ้ว
skin มึงออมน้องรัก
ปิ้ว
อย่าแกล้ง
ปิ้ว
อย่าอย่าแกล้งพี่เลย ปล่อยพี่ไปสู่สุคติเลย ไอออม
โทรศัพท์โทรศัพท์พัง
ออมอย่า
โทรศัพท์พัง
ตอนพี่ตายพี่เห็น skin ตกใจไอ้เสียงโอ้โหตกข้ามไป
ตกทำตายว่ะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละ
อ้าวจบแล้ว
สวัสดีครับบ๊ายบาย
จบแล้ว
การและตอนตายเมื่อกี้นี่ซูมไม่ดูเลย
แย่ละ
ซูมไม่ดูเลย ตอนฉากตายตะกี้
โอ้
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เช้า let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมากๆกด sub ด้วยนะครับ
ใช่บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย